โอเคกราบกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วย ผมลืมโทษทีว่าหายมานานมาก <laughs> หายมานานแล้ว ครับเดี๋ยวเล่น Payback แหละ <laughs> เล่นปกติเล่นปกติแหละ เล่นยังไงวะกูเนี่ย <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราเรียนเล่นก่อน โหมด story วะ ครับ story นี่ผมเล่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเล่นต่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น <laughs> เล่นไอ เดิมเหมือนเดิมดีกว่านะครับเล่นเหมือนเหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวแบบไอ้นี่ดีกว่านะครับ เล่นกันเลยครับ กระเป๋าเหมือนเดิม คือมันเล่นในแบ็ค เนี่ยนี่คือเนี่ยมาเนี่ยเปิดดังแม่งเลย เล่นใหม่เล่นใหม่ก่อนโอเคได้แล้วครับ reset เล่นใหม่ครับเปิด เปิดดังๆไปเลย แมวโอ้ยโอ้ยเชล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  อ้าวเลยเลยทางแล้วชิบ ไม่ได้ไปแล้ว อ้าวทางไหนวะเอางงทางไหนวะกูมองไม่เห็น ขโมย ขโมยขโมย อุ้ย วิ่งงานที่สุด ข้ามเลย นี่ไหนเนี่ย วิ่งเถอะ ไม่มีรถไม่มีรถนะไม่มีรถไป ไป
It's an emergency.
เสียงไม่ได้ยินครับ
I need your car.
เสียงไม่ได้ยินว้าว ได้แล้วไปลุย เอา อืมเรียบร้อยตายเลย จากการเดี๋ยวรายการจะขึ้นไปมันจะปีนครับมันจะปีนใส่ครับ ด้วยการปีนใส่เนี่ยมันจะ นะครับแล้วต้องอยู่ข้างล่างเออโอ้อ้าวเออดูเกมแล้วดูเกมดูเกม ผมก็ อยู่อย่างนี้ละเอออะไร เจ็ดทรีตไอ้แจ็คทรีตเดี๋ยวพี่แจ็คทรีต เดี๋ยวแบททรีตมา มา นี่นี่มันไส้ จดไปเลย คือไปมาตาย เดินหน้านะครับผมโอ้โห ตายแล้วทราบครั้งแล้วเดินหน้าครับผม สวัสดีครับผม